ผมว่าหลักธรรมเนี่ยผมพูดแบบนี้ก่อนนะครับหลักธรรมเนี่ยมันเป็นจริงๆมันเป็นเรื่องใกล้ตัว แต่สิ่งที่มันทำให้ไกลตัวคือวิธีนำเสนอ เช่นเราต้องยอมรับว่าศัพท์แสงบางอย่างเนี่ย คนในยุคปัจจุบันไม่ได้ใช้กันแล้วถูกไหมครับ ถ้าเรานำเสนอด้วยหลักธรรมแบบเนี้ยด้วยภาษาแบบเนี้ยมันอาจจะมีคนบางกลุ่มที่รู้สึกว่าไกลตัวแต่จริงๆถ้าเราถอดเนื้อหาสาระเนี่ยครับมันก็เป็นเรื่องการใช้ชีวิตของเราเนี่ยแหละครับถ้าเราถอดคำบาลีสันสกฤตออกไปหรือว่าคำแปลกๆออกไปเนี่ยเราก็จะพบว่ามันก็คือการพัฒนาตัวเองในรูปแบบหนึ่งนะครับถ้าเรามองในมุมมองอย่างเงี้ยแล้วเราไปเอาที่เนื้อหาสาระ เราอาจจะข้ามข้ามความรู้สึกที่ว่ามันเป็นภาษาที่ยุ่งยากวุ่นวายซับซ้อนเนี่ยข้ามไปสู่ตัวเนื้อหาสาระเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอันเนี้ยมันคือชุดความรู้ในการพัฒนาตัวเองที่ที่เป็นเลิศที่สุดอันหนึ่งของโลกนะครับถ้าเราถ้าเราศึกษามันก็จะนำมาใช้ได้เพราะฉะนั้นหลักธรรมมันไม่ได้ไกลตัวนะครับแต่ว่ามันเป็นภาษาเท่านั้นเองซึ่งภาษาแบบนี้มันก็ควรจะมีการอนุรักษ์ไว้ในบริบทหนึ่ง สมมติว่าใครอยากศึกษาแบบที่มันเป็นต้นฉบับเป็นดั้งเดิมเขาก็ควรจะมีที่ที่ทำให้ตัวเองเดินเข้าไปศึกษาได้เช่นเดียวกันใครต้องการศึกษาในสิ่งที่มันง่ายขึ้นมันก็ควรจะมีการเผยแผ่ธรรมะในรูปแบบที่เข้าใจได้ง่ายๆด้วยเพราะฉะนั้นสองอันนี้ไม่ได้ขัดแย้งกันนะครับคือหมายความว่าสิ่งที่มันเป็นต้นฉบับดั้งเดิมอันนี้มันควรจะอนุรักษ์ไว้เพื่อไม่ให้มันเกิดความผิดเพี้ยนในขณะเดียวกันมันควรจะมีการประยุกต์ให้มันร่วมสมัยมากขึ้นด้วยอันนี้ก็คือเพื่อดึงคนที่อาจจะยังไม่ได้มีความอดทนในการฝ่าฟันในเรื่องภาษามากเท่าไหร่ได้ศึกษาอันนี้ก่อนแล้วก็เพื่อที่จะต่อยอดต่อๆไป